นะสัมคุตัสสะนะโมตะสาวะรโตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสาะวโตอะระโตสัมมาสัมพุทัสสะการีเตามเนะภานะกังสัพพังรทานธรรมุกติ อาจารย์เยปมาเทนะลาวานะะสัพพะธรรมนันติอาจารย์เยปมาเทนะราวารตนะคะสัพพานะตาธรรมทนันติ เออตอนีเลยคนพูดอะไรกันอากะพดไปวดวดียหมเลยอต่ยังแต่งรวมากขึ้นแล้วค่ะคำพูดการกระทำและการมิดิะสามพั่แบ่กับคุณเต้ งานการต้จำบางวิธีกจำบางแม่จำบนนจาง <c oughs> ท, <c oughs> ที่ที่เป็นกับได้คุยทำได้ร่วมเจอหนุ่พ่อทั้งทางกายทางวาจาทางใจแล้วก็ให้หลวงพ่ออาภัยให้ลูกหมือแมยไม่อาภายัยหลวงพ่อ,าาก,อก็ให้อาภัยแล้ว <c oughs> หลังลังนั่าม่ชมเฮฟีเมืเมืาังอภิวาทนาทพรนิจนาปัญญโยชะตาวธรรมวัันติอายุวโนสุขังบาลมขอเอาให้ให้ทุกคนทุกคนนะ สมัดนั่งคอนี่อยู่ที่นี่นะคนที่อยู่ที่นี่พักท,ท,ที่นี่ก็มันก็เป่งเมตตาให้นะยเป่งคุณให้ฮะฮะเลยคนที่มาปล่อยๆนะ,ะเดี๋ยวมันแฟงคนก็มามันได้นิดีิดนิดเดียวนะฮะนะฮะน้ำเพน่งน้ำเพ่งพัะก็ลำบากนะครอบครัวนะเห็นไหมนะ จิตจิก็กัวนี่อย้อยมันปลอยมันพลอยมันอนี้อนนี้ใจไม่เอาแล้วก็มันนี้เด็วันนี้ใช่ไมมีชาวอีกโอ้ตองกั้ะลุวันนี้ใช่ไหมวันนี้ไม่ต้องนอนนะ น,นี่ได้นั่งภาวนาตลอดเวลาเดินทังง้งคอมนะวันนี้วันนเกิดบันตายวันมรณภาพของพระบุทธเจ้าและวันตรัสตะลุกของพระบุทธเจ้าและของเราตามไปนะนะคงนะี<ว>้จอยากอยากเข็นนะนะความหมายคือไม่นอนหมายถ้าสมนาทำกันได้ไม่จนะไม่ใช่สมณรทำ <c oughs> เนี่ยมันห่อยนี่ยมเป็นนะ สองชั่วโมงสามชั่วโมงสนทนาธารมเรื่องอะไร,ระเรื่องกิเลสนะสนทนารำเนาะเจอปัญหาเจอปัญหาแก้ปัญหาที่นี่เมือ่อกี้ครอบครัแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไมกแล้ว นี่ยก็ว่าวันนี้ไม่ได้พูดมากพูดเรื่องเรื่องภาวนานะหนังสมาธิเดินชนคอมอยู่กับพุโทโธนะลมไม้ใชเข้าลมไม่ใชออกมัตติที่สําคัญนะ,ะคนส่วนมากก็ไม่เข้าใจมันสติเป็นอะไรชัตติเป็นตาของเราเมื่อไม่มีสติมันตาคนตาปอดนะเนาะคนตาปอดเนี่ยไปที่ไหนชอนอันนี้ชอนอันนู้น ون, ก็ว่าคนนี้ว่าคนนู้นว่าสิานน่งนี้ว่าสิ่งนู้น,น เขาใจไหมราะนี่คนตาปอดคนที่ไม่มีสตินะคนที่มีสตินะช่วงนั้นก็ไม่มีกิเลสกิเลสก็ไม่อยู่นะเพราะว่ากิเลสก็ไม่มีอำนาจนะพองเรามีสตินะเมื่อเข้าสู่สมาธินะเมื่อเข้าสู่สมาธิแล้วมันมีความคิดแล้วมันมีความชันขึ้นมาเนี่ยมันกิเลสก็ไม่มีอำนาจนะนี่สาเหตุที่ของเราสปายใจมากนะเมื่อเข้าสู่สมาธินี่ต้องทำให้ได้ฮะ เนี ser, ่ยพัดออกพัดออกความคิดที่ขึ้นมาพัดออกพัดออกไม่สนไม่สนไม่สอนฮะเมื่อกลางวันกลางคืนนะมาบอกว่าไม่สอนไม่สนไม่สอนฮะก็เหมือนกันได้รู้เหมือนกันไม่ต้องสนใจเรื่องอะไรนะทิคเลตคิดออกมาแล้วทิคเลตเอาความช้ำขึ้นมานะไม่ต้องสนใจนะทาให้ทาให้ใจสงบแน่นอนสัจจัย์ขงใจนะมันความสงบ เด่นมากนะคนที่ที่อยู่กับพุทุโตนะเวลาทึกสมาธิเมื่ออยู่กับพุโทโโตเราไม่ใจเขา้าเราไม่ใช่ออกเมื่อเมื่อมีมีความสงบบ้างน,นะแลสุดท้ายของเราอยู่กับความสงบลเลยลืมพุทุโธเลยลืมเราไม่ใจเขา้าล้าไม่ใช่ออกนี่มันผิดแล้วนะเข้าใจไหมฮะไม่ต้องอยู่ความสงบนะอยู่กับพุโทโโตเราไม่ใช่เขา้าเราไม่ใช่ออกละเอยดแล้ว ละเอียดแล้วออกนะดูละเอียดนะกำลังกำลังลอาให้ใช้ขึ้นและกำลังลองไห้ใช้ออกนะกำลังยาวไปจะละเอียดก็ไม่ละเอียดนะมองดูมองดูเง,งื่อนของเราก็มองดูสัตว์นะนี่ที่สำคัญนะฝึกสตินะสตินะเวลาฝึกสมาธิท่านสอนมากก็เขาฝึกสมาธิแบบนี้พุทโธพุทโธมองความมองสาย มันอ๋ผมอยู่กับพุทโธนี่มองนี่มองโน,น่นมองน,นั่นอนั่นมันไม่ใช่ไม่ใช่คนที่มีสติฮะฮะคนที่อาจจะมีพุทโธบ้างแต่มันไม่มีสตินะสติก็รู้บางที่ก็รู้รู้ตอนหน้านะฮะไม่ต้องเปิดตาแล้วมันจะรู้แล้วฮะ <c oughs> นี่ก็หนอก็ฝึกนะวัน,นวันนี้ก็ไปายามนะวันนี้ ก็จนะุกขังก็ต้องเชานะของเราพายายามนะยนำนานะไม่ไม่แท็กออกจากสาระเลยไปนอนขอขอขอฮะเดินจงกรมนะก๊อบก็เหมือนกันนะเดินจงกรมนั่งสมาธินะยมเพ่ก็เหมือนกันไม่ต้องสนทนาธรรมพรุ่งนี้ตอนเช้าก็สนทนาธรรมได้ได้ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะ เข้าใจไหมในวันนี้วันนี้ก็ก็ไม่ได้ฝึกนะฝ <c oughs> ึกสมาธินะและ้วแล้วคุณพี่มาใหม่จะเชื่ออะไรเนืค <New. S 1> ่ะฮะเนื้อเนื้เป็นอะไรเนาะเนิ้อเนื<ะ>้อแล้วอายุเท่า กำลังกำลัง hmm. ฝ mm ึกเป็นเมีินะไม่มีมีงานเหรอก็กเป็นเมชินที่ที่สุดเยเป็นพักเขาเงินเงินเดงฟุตอฟอยู่ที่นี่ก็ไล่ไปแล้วใช่ไหมอ่าแเง้าโอเคโอเคมันก็เป็นเพิ่มกันก็ดีนะเข้าใจไหมเมื่อเมื่อฝึกสมาธินะ เนื้อเนื้อเขาสู่สมาธินะมันไม่มีมความผิดไม่มีความจำไม่มีอนาคตไม่มีอดีตนะของเราก็สบายใจทําให้ได้ทุกคนก็ทําได้นะนี่มันพยายามนิดน้อยก็ทําได้มันไม่สนใจนะมันที่ความคิดที่ขึ้นมาแล้วไม่สนใจความฉันที่ขึ้นมาก็ทําได้นะสบายนะเรื <c oughs> ่องเนี่ยเนื่อเข้าสู่สมาธิทั้งยังอยู่กับกุโธยังอยู่กับลมหายใจนะฮนะ เมื่อเห็นน่เออบางที่ตอช่วงแรกเอบางที่ความคิดขึ้นมามันมันนึ่งนึ่งความคิดขึ้นมาแล้วมันเงียบนึ่งความคิดขึ้นมาแล้วสุดท้ายก็มันมีอะไรนะนะแล้วสบายนะพอ่อชายนะมันใช่มันพอ่อชายนี่ <c oughs> แล้วเมื่อฝึกฝึกนั้นนะเมื่อได้ยุ่งนะยังฟ้อนนะก็พิจารณาพิจารณาลัางไก่นะ เปิดแรงกายดูนะอะไรก็ซวยงานฮะไม่ใช่ภายนอกที่ซวยงามผิวหนังนะที่ที่ <c oughs> ที่ของเราก็ <c oughs> มันไม่เห็นความสกรปรกลเลยเถอะนะอาหารอาหารที่เข้าไปนะอร่อยดีนะนะนะ,ะมันดูมันไหลสีแต่เวลาอาหารเก่านะมันที่ออกมานะมันไม่ดูไม่ได้มันกลิ่นไม่ได้ฮะมันกลิ่นเหม็นฮะ,ะนี่ มันร่างกายนี่ก็เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนะมันที่อร่อยดีนะที่สวยงามในในไยในสกปรกนะแล้วเถอะนะดูนะ <c oughs> ต่ของเราติดกับร่างกายนี้นะคิดว่าร่างกายก็เป็นของเรานะพริกนี้พิจาราหน่อยนะจิตก็เป็นคนขับนะคนขับเป็นอ่าคนขับนั่งรถยน,น้ำต้องมีคนขับนะร่างกายก็เป็นนัองรถยนนะ แยกออกมาออกชักออกอดยอนออกชักออก,กลักรงกายนี้แล้ดูนะรลังกายก็เป็นหลางกายะและอะไรที่มองดูก็นี่ก็เป็นชิดใช่ฮะเงินของกอามองดูนะ <c oughs> ละมหายใจเข่าลมหายใจออกเพราะว่าชิดใจก็ไม่ไม่อยู่ในขังนห้านะขั้นห้าว่ารุปเวทนาสัญญาสงคาญวิญญาณน,นี่มันขั้นห้านะและขั้นไหนที่ทชิดใจได้นะขันหั มันมีทีส่สองสองอำนาจนะอำนาจหนึ่งก็เป็นเป็นธรรมอำนาจที่สองส่วนมากก็เป็นกิเลสนะอวิชชาจนะนี่ทุกทุกนาทีเขาก็สู้กันคนไหนที่ถึกครองรากนะครองรากนะจะสั่งได้นะฮะเมื่อกิเลสนะส่วนมากก็กิเลสคอารากเออยากได้นี่ยากไไ้โน่นไม่พอใจเรื่องนี้ไม่พอใจเรื่องโน่นเมื่อธรรมคองรากนะอ่ะนักพาวนาสู้สู้ฟัดฟัดฟัดนะ นี่นะทำคือกองงานนะดนะ่นใน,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 นเนคลิก็องงานแล้วเด <c ười> ี๋ยจะไปนอนเดี๋ยสนทนาทเคลิกกองงานแล้วเข้านะใจไหมอนะ๋วันนี้ค่นี้นอกจากมีคำถามไหมอนะ๋มีคำถามไหมไ้นี่ะคือทุกวันนียงก ก่อนก็รู้แล้วเจเมื่อเมื่อสมาธิดีนะยิ่งสมาธิดีนะยิ่งละเอียดละอออมันมันพิจารณาล้ำครก็ง่ายขึ้นแต่ว่ายังไม่เก่ยังไม่ชานะก็ต้องทำอทีวแต่ว่าเวลาเรียนจบก็แยกกไปก็คือพิจารณาธุกจิตแต่ลที่ำให้เกิดรูานอนก็ก็สมัยก่อนก็หลวงพ่อก็มาปฏัตนะยังไม่อุ้จกวา เป็นพิจารณาลางกายไม่เคยได้ยินนะเอาอาสุภะอาสุพะเป็นอะไรนะฮะไม่ไม่เคยได้ยินนะเดชะที่ก็ดีสมาธิก็ดีนะฮะแล้วฝึกต้องต้องฝึกฝึกประมาณเก่าเดินนะทุกวันทุกวันอย่างน้อยก็สิบสองชั่วโมงนะถึงเห็นนะถึงเห็นภายในของลางกายฮะมันยังไม่ชัดนะแต่แต่พอเขาใช้ได้นะนี่ยังไม่เปนมากแต่ก็ทำทุกวันทุกวันทำซนี่ ช่ตอนแรม่นะมันก็เหมือนมันสึดเดินนะช่วงแรกมันไม่ดีนะมันขึ้นก็ลอมขึ้นก็ลอมขึ้นก็ลอมนะแล้วสมาธิของเราเหมือนกันขึ้นก็ลอมขึ้นก็ลอมนะแล้พยายามพร้อพยายามนะทำให้เราอนก็คมดดันเี่ยมัน

เดี๋ยวความใจก็ชมมาเองนะเอาแก่คนไทยก็กลับไปได้นะนอกจากคนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษอยู่อยู่ต่อไป But the same thing I don't have so much to say in English นมื่อครับงทายทุกีวันเมื่อครัไปนี้คงดีละ Okay. So what are we going to do with you? Yeah. I mean, we know. Yeah, I mean, we have to to, to train Samati. Yeah, and, and and train, you know, Sapti. Yeah? <clears throat> We do that from that day first, you know, until the last day, you know, until we you know we we, we, we gain, You know, what is it called? Enlightenment. Yeah, it's the same thing. Yeah, I mean, we do, we do samadhi, and you know, and uh, we do in investigation hmm? until the until the last day, you know, until we came. It's a life. Freedom. Hmm? Freedom from to. So, I mean, don't worry about you know, just do it, you know, just go the path, yeah? just walk, yeah, do, yeah, do samadhi, yeah. <coughs> and the important thing is, you know, to, to train the sati. Sati is this awareness, being aware of what is going on in our heart, yeah. <coughs> Not our mindfulness, you know, mindfulness is good, enough, but mind emptiness is better. Mind emptiness is the sati. You know? <coughs> Lukta Mahaprabhu said, you know, the people who, who have no sati are like people who are blind, yeah? Who don't know what is going on, who don't see, you know? And that, you know, the, they come in contact with this and they come in contact with that and they, then they assume it is this or it is that, or this person is, you know, is his problem or that person is a problem. But that is because we don't have sati. Yeah? If we have sati, we see very clearly what is going on. Yeah? If we do not have Sati and if we create awareness, you know, then, then we can't see. You know, it's just like we are we are blind, yeah. Actually we are blinded by greed, yeah? hatred and delusion. That that, is, that makes us blind, yeah. As long as we like, you know, we like these things or dislike these things or <coughs> as long as we are deluded about this or about that, yeah, I mean then we are blind, yeah. When when these three things are not there. In the moment we enter samadhi, and that's why samadhi is so important. Yeah? I mean, this blindness goes, and we start to see. It, yeah? That's when we start to know things. Yeah? That's why we have to train samadhi, and the samadhi, yeah? samadhi comes to know is also the training of sati to know how is the breath at every moment of the breath, yeah? or how is it our Buddha. Is it fast? No, is it deep? Oh, We are just the same as with the breath, knowing it all the time. Even, even yeah, the, the problem is the moment we get calm, you know, and and, get, and the mind becomes a little peaceful, then we stay with the feeling of calm, and that is where we go wrong, yeah. We have to stay with the Buddha until, you know, the Buddha stops, you know, <clears throat> until we can't think anymore. Buddha, it is so difficult, the mind becomes so concentrated, so one-pointed, yeah, close to one-pointedness, you know, that you cannot even think one word, yeah? And the same thing is for the breath, you know, the breath does not disappear, the breath stops, and we know that the breath stops, and at that moment we enter, you know, apanasamadhi, you know, one-pointedness, eh? and in one-pointedness nothing is there, you know, we don't know anything, you know, the universe has disappeared, and the only thing you know, that we can experience this is eternity, yeah? it's a preview of nirvana, you know? and that is why we have to train samadhi, yeah? and we have to train samadhi. Only then, you know, when we have enough certainty, we can do investigation, and, and the more certainty we have, the, the better, the clearer we see, and the better is our investigation. Yeah. The more fruitful is our investigation. As long as we assume this and assume that, you know, I mean, our investigation doesn't go anywhere. We have to see clearly. Yeah? We have to open the body and see clearly, or we have to get out of the body, or, or or chop it away, you know, and see it in front of us, yeah. In order to understand that the body and <clears throat> and the chitta are not one and the same thing. Okay, that, that's enough, you know. I have clear instruction today is that <clears throat> it's the day when when the Lord Buddha was born, when he was when he died, you know, when he passed away, and then he when he came so to life himself. So put some effort today into, yeah. I and in mean, every in thailand, all these all these practitioners put some effort in it, so it might be even easier for you yeah, put some effort in it. you know, there's a good energy around. Yeah? Mm. so now, if you have any questions, then we, now you can ask them. and listen to the talks. i mean, uh, at the moment, and, uh, i mean, you see it. Yeah? I mean in, in Singapore I okay, give every every day at least two talks, yeah. So you can listen to them, yeah. You can ask for them to get them, yeah, or the other, like, other talks, yeah. Can one really help this is relative to give? And if so, how do you do that? What? Can uh, can one really help this is relative and if so how how you do at yeah I mean I explain it very often you know you picture your relatives and, and then you, you, you ask them you know to, to share in the merit of your practice yeah? or in the merit of all your deeds. Yeah? and it is like you know giving money you know I mean if you if you work hard you know and, and get a lot of money you can give it to actually anybody that you like yeah and it is a merit that we earn through our hard practice yeah that we can share with others yeah. And they will benefit from it. Yeah? And the closer our relationship, you know, for instance, the relationship to our parents is very close, so they will receive one hundred percent of our gift. Yeah, I mean, if the relationship is very, <clears throat> very sparse, you know, I mean, then they receive only a part of our merit. Yeah, that it. It really depends on our relationship. Yeah, and not only the relationship from this life, but the relationship of our. Millions billions of millions of years. Okay? In your previous talk, you mentioned that Jesus was invited. No, I didn't mention that. I never said that. I said he, he, he was a. I mean, he, he had some nice wisdom, you know, and that is not, not in contradiction to the wisdom of Lord Buddha, but he was certainly not. He was certainly not enlightened. I mean, just remember what he said, you know, on the cross, you know, I want to go and see my father. yeah? I mean, a Buddh a Buddhist who is enlightened doesn't, so doesn't tell us, you know, that he goes and see his father. He, he tells us, you know, that go and see his father, he, he you know, in you know, Nibbana, in eternity. Okay. Yeah? And I tried to sit close -legged, legged in meditation, but one of my legs got yeah. i got scared that if i continue to continue in that posture i could lose the feeling in the legs permanently no and is it safe it's safe i mean i constantly i mean in the beginning of my practice i constantly lose the senses of my yeah? what happens is that one of the bones is on the nerves yeah? yeah and when when it is on the nerves you know there is no sensation anymore so that's why the the leg becomes numb. The moment you get up, you know, the sensation comes, you know, prickly, yeah, prickling sensation, you know. It, it's quite quite a bit of tukka, you know, when, uh, when, when the sensation comes back. But you don't ruin anything unless, you know, you cut off the nerve, yeah. Then. Hey, do string enters, you know, for the sense that they are like the string enter or they take it it? Just believe it. Is. I mean for stream entries it is very difficult. I mean they don't know that they are stream entrants but they, they will have some that they will have some information, yeah? <coughs> Some knowledge that comes up, you know, some some wisdom that comes up through stream entry. I'm not talking about what kind of wisdom because then everybody assumes you know he's a stream entry because uh, you think you know he has this. Wisdom. Okay? Dear Ajay, ever since I start meditating, I have night. Some of them, some of the nightmares are about abuse, killings, names, loneliness, etc. Um, why I had this nightmare after meditating in the evening, and what should, what can I do to decrease it? You have to go through these, huh? you have to go through these nightmares and accept them, you know? Yeah? I mean, it was, it was, I mean, I remember one time, you know, in the beginning, I think it was after the first year of meditation, you know, intensive practice, I mean, every, every night, you know, I mean, before I started meditation or after 20 minutes of meditation, I, I went through one of my deaths, you know, that I have experienced, it, you know. And uh, I mean, after the third time, of course, I was a little bit scared, you know, a little bit apprehensive of that because I didn't want to do it. Then I said, you know, I mean, do you want to, to be born again? And he said, no, okay, then you have to go through it. And I went through it and it, it lasted for. About 40 days, you know, going through 40 different deaths, you know, and then never again. So if he goes through these, you know, but you know, don't, you know, accept them as they are, you know, and see, you maybe understand something of it, you know, and you know, sooner or later they'll disappear, yeah. But it's one thing, you know, that the Kilesas bring up, you know, to deter us from our practice. In this one, I make sure that they uh, quite now know. So this person uh, do meditation every day for between six to twelve hours. Cool. Yeah, and uh, he do mostly walking meditation, and he still do one or two hours of sitting meditation. But after the sitting, he still drowsy. Uh, he want to eat, and he don't want to walk anymore. Yeah. Oh, he doesn't want to walk anymore. Yeah. And uh, he wonders if he should still force himself to do sitting yes. meditation. Yeah, at least at, at least you know. I mean, at least one hour. And then, I mean, he can do if he if he enjoys you know walking meditation. Yeah, I mean, do walking meditation. Yeah, after three or four hours, you know, sit for an hour. You know, just to just to relax. Yeah? Yes, he might get drowsy, but he has to fight drowsiness. And the most important thing is, you know, when you do sitting meditation, yeah. and and you get really good concentrated. Yeah take this concentration into your walking meditation don't just stop it and you know and then start walking meditation but take take the sati that you developed or the samadhi that you developed into your next into the change in posture and the same thing you know if you walk you know if you walk and gain some samadhi i mean don't stop this yeah don't stop the samadhi you know just change the posture and then yeah. you can fight drowsiness. And drowsiness, you know, I mean, of course it comes down because the body is a little bit tired, but the chicka is not tired. So he has to watch out, you know, for the thought, you know, where he falls, you know, where he falls into this drowsiness. Yeah? And says, no, I don't want to be drowsy. That was the last one? Okay. Yeah. So any questions from this side? No, nope. mm -hmm. then then we and then we end the session, yeah. Okay. Everyone feels much better as well? Yeah. <coughs>